สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจช่องผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ ตอนนี้นะคะก็เราอยู่กันที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเจอกับต้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาสมาชิกแฟนเพจนะคะ ไปดูรถที่จอดอยู่ด้านหลังต้อมนะคะ นั่นก็คือเจ้า MU-X หนึ่งจุดเก้า Active นั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้อมเคยสัญญาว่าจะเอามารีวิวแบบจัดเต็มให้สมาชิกแฟนเพจได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาดูนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยอยากพาสมาชิกแฟนเพจมาดูนะคะ ว่าเจ้าคันนี้นะคะ จะจัดเต็มแค่ไหนและใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างที่เคยบอกค่ะ น่าจะถ้าใครตามคลิปตั้มอยู่แล้วก็น่าจะเห็นหน้าเห็นตาเจ้าคันนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่แล้วเนาะ ด้านหน้าของเขาก็กระจังหน้าสีดำแบบนี้แหละเนาะ ก็คือจะตัดกับสีขาวอย่างที่ต้อมเคยบอกไว้นะ ก็ดูทำให้รถดูสวยนะคะ แล้วก็คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ อันนี้นะคะเราติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ไฟตัดหมอกของเรานะคะ ไม่ใช่แบบธรรมดานะ ต้อมให้เป็น แอล อี ดี ซึ่งมันจะทำให้ดูสวยงาม แล้วก็ส่องสว่างได้ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เราทำให้ลูกค้าเนาะ ต่อมาคันนี้นะคะได้มีการเปลี่ยนล้อเดิมมันขับไม่มันนะคะ ฉะนั้นเราเปลี่ยนล้อนะคะ สายคลีนอย่างที่บอกค่ะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนล้อนะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ นั่นก็คือตัว Elegant นั่นเองนะคะ เอามาใส่ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ สเปคยางนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ยาง Bridgestone นะคะ งานคุณภาพเนาะ ขนาดล้อนะคะ ขอบ สิบแปด เนาะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ จริงๆแล้วต้องว่าขนาดยางที่เหมาะกับรถประมาณนี้น่าจะแบบไซส์นี้น่าจะโอเคแล้วเนาะ ก็คือขอบ สิบแปด กำลังดีนะคะ เอาล่ะ เจ้าคันนี้อย่างที่บอกค่ะ กระจกเขาไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะ เขาจะเป็นสีดำ ดำด้านเหมือนที่เคยทำรีวิวไปนะคะ ในคลิปก่อนเนาะ เสร็จแล้วคันนี้นะคะ เปลี่ยนกระจกข้างนะคะ เปลี่ยนกระจกข้าง ตัวนี้ part อะไหล่แท้นะ ตัวนี้เป็นงานศูนย์แท้นะคะ ใช้งานได้จริง ไฟเลี้ยวเราจะใช้งานตรงนี้ได้จริงนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ลูกค้า request มาว่าอยากอยากให้ทำให้คล้ายตัวท็อปนิดนึงเนาะ <laughs> โอเค มาค่ะ เราได้มีการติดตั้งกันสาดให้ลูกค้านะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ให้ลูกค้าไปนะคะ สวยงาม เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายเนาะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายกันก่อนเนาะ โอเค มาตากล้องนะคะ <laughs> จริงๆท้ายเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวต้อมจะใส่รูปที่ติดแล้วยังไม่ติดให้ดูนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างกันในคลิปนะคะ เดี๋ยวต้อมจะเอาเปรียบเทียบให้ดูเนาะ อันนี้นะคะเรามีการใส่คาดเอวให้ลูกค้านะคะ คาดเอวนะคะ ตัวนี้เป็นงานมาสโตะนะคะ มาสโตะเนาะ ตัวนี้มาสโตะนะคะ ติดตั้งให้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้แบบว่าทำให้ดูคมขึ้นเนาะ เอาจริงคือ เหมือนกับผู้หญิงอะค่ะ มีคิ้ว แต่ว่าถ้าไม่เขียนมันก็จะไม่ชัดเจนเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ เป็นออปชันเสริมที่เราติดตั้งให้ลูกค้าไปนะคะ เดี๋ยวให้ดู สำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าไม่ไม่ได้ชอบแบบเยอะอะไรมากมายก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ต้องต้องว่าสวย ประมาณนี้กำลังดีเนาะ นี่ ขายบ้านตัวเองนิดนึง <laughs> โลโก้ Isuzu Metro นะคะ ตัวนี้นะคะใครออกรถกับต้อมเนาะก็จะได้โลโก้แบบนี้นะคะ เป็น Isuzu Metro นะคะ ที่เป็นอ่าโครเมียมติดท้ายรถให้อย่างดีไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูกันก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูภายในเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูฟิล์ม ฟิล์มที่ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ไม่ใช่ฟิล์มธรรมดาเนาะ ของเราเป็นเซรามิกนะคะ นาโน เกรดดีให้ลูกค้าเลยนะคะ รับประกันงานให้ถึง สิบ ปีนะคะ คุณเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลย คันนี้นะคะ ลูกค้า อ่า ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสุดจะอยู่ที่ สี่สิบ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบ นะคะ กำลังดีมาตรฐานทั่วไปที่ใช้งานกันเนาะ โอเค เดี๋ยวต้องไปดูอีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เดิมทีเจ้าคันนี้เป็นกุญแจธรรมดา จะเป็นธรรมดาแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเป็นออปชันเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้าเนาะ ตัวนี้นะคะเราติดตั้งกุญแจแบบพับได้นะคะ อันนี้แบบพับได้นะ กดในโหมดอะ เป็นแบบพับได้ แล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยเนาะ ที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็อ่ะ อันนี้ก็ใช้งานได้ แต่ว่าไม่ได้กลัดดอกนะคะ ลูกค้าเอาไปกลัดเองเนาะ แต่ว่าเราทำให้ได้นะ ก็คือเป็นเหมือนอีกหนึ่งออปชันเสริมเพิ่มเติมเข้าไปที่ทำให้รถดูแบบ หรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวต้องพาไปดูภายในกันก่อน มา เดี๋ยวพาไปดูภายใน เปิดล็อกเมื่อกี้ โอเค อันนี้คือภายในของเรานะคะ เปลี่ยนอะไรบ้างเนาะ อย่างที่บอกเช่นเคยค่ะ เราเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้านะคะ ทั้งชุดนะคะ เดี๋ยวให้เราดู อ่า ตรงที่เราเปลี่ยนมาเมื่อสักครู่ที่ต้อมได้บอกไปเนาะ เป็นกระจกมองข้างนะคะ ที่เหมือนกับตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปุ่มฟังก์ชันนะคะ ก็จะอยู่เหมือนกับเจ้าตัวท็อปเลยนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงแผงคอนโซลกระจกเนาะ อ่าโอเค พับได้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนเบาะให้ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ นี่เบาะหนังให้เข้ากับคอนโซล ลูกค้าแจ้งว่าอยากได้แบบว่าให้มันคุมโทนหน่อยน้องต้อม เอาละคุมโทนก็จะคงเป็นสีดำ ดำได้เย็บสีเงิน ซึ่งจะเข้ากับคอนโซลนะคะอ่ะกลมกลืนกัน สวยงาม เรียบหรูและดูแพงมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูที่พวงมาลัย เดิมทีเจ้ารุ่นนี้นะคะ ไม่มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมากับตัวรถเนาะ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้ ตัวนี้เป็นงานศูนย์แท้เหมือนกันนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ เปลี่ยนเพลงปรับเสียงได้เนาะ เอาล่ะเดี๋ยวต้อมให้ดูจออีกหนึ่งจุดนะคะ อีกหนึ่งจุด นี่เรามีการติดตั้งหน้าจอ Android เก้า นิ้วให้กับลูกค้านะคะ ขออนุญาตไปฝั่งโน้น ตัวนี้เป็นจอ Android นะ เก้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังเนาะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เล่นเหมือนกับมือถือดีๆของเรานี่เองนะคะ ใช้งานง่ายเนาะ มี จี พี เอส นะคะ สามารถควบคุมได้ ในหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้เนาะ หรือว่าท่านไหนที่แบบว่าเอาละเก้านิ้วมันยังไม่สะใจเนาะ <laughs> ออปชันแค่นี้มันยังไม่สะใจ เราสามารถเพิ่มเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนหน้าจอ อันนี้ก็อันนี้เราแถมให้ลูกค้าเนาะ โอเค เดี๋ยวอีกหนึ่งจุดนะคะ อันนี้เป็นคันแรกที่ต้อมได้ทำเนาะ นั่นก็คืออ่าปกตินะคะ ตัวคอนโซลกลางของเขาเนาะเขาถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของเรานะคะ Active ของเราเขาจะไม่ไม่ได้มีแบบว่าเป็นปลั๊ก ยู เอส บี มาให้ แต่ว่าเขาจะเป็นเหมือนแจ็คเสียบที่จุดบุหรี่ แล้วเราใช้หัวแปลงอีกทีนึง แต่คันนี้นะคะอ่าลูกค้าติดตั้งเพิ่ม ก็เลยอยากเอามาให้ดูว่าอ่าเป็นหน้าตายังไงเหมือนกับตัว Luxury ไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องให้ดูก่อน ตัวนี้นะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมเดิมทีของเขานะคะ ก็จะเป็นอ่าตัวจุดบุหรี่กลมๆ ไม่ได้เป็นปลั๊ก ยู เอส บี แบบนี้ อันนี้เราเพิ่มเติมไปนะคะ ตัวนี้เป็น part อะไหล่แท้เนาะ สั่งจากศูนย์แท้เลย เป็น fast charge นะคะ เสียบปุ๊บพุ่งปั๊บ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมกันเข้าไปนะคะ ก็น่าทำนะ ต้องว่าน่าทำ หรืออยากได้เป็น ปลั๊กไฟบ้าน มีทำนะทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากออปชั่นเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ โอเค แล้วก็จุดสุดท้ายนะคะก็เป็นในส่วนของพรม หก ดี เข้ารูปทั้งคันนะคะ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาด้ายเย็บสีอะไรนะคะ หรือว่าเอาให้คุมโทนกับเบาะสามารถเลือกได้เลยเนาะ ตัวนี้ให้รอบคันนะคะ ถึงตอนที่สามเลยนะคะ มาครบเซ็ตครบชุดนะคะ นี่ให้ดูงานเลย ให้ดูงานกันใกล้ๆนะคะ กันน้ำอย่างดีนะคะ ฝุ่นนี้ไม่มีเข้ามา <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากพาสมาชิกแฟนเพจนะคะ มาดูเนาะ เพราะว่าก็ถือได้ว่าจัดเต็มนะ จริงๆก็คล้ายมาก คล้ายกับตัว Luxury กับตัว Ultimate ถ้าเปลี่ยนล้อตัวท็อปไปก็คือเหมือนเลยแหละ ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคันที่เอามาฝากสมาชิกแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวต้อมก็จะพยายามแบบว่าหาแนวทางการแต่งเรื่อยๆมาให้สมาชิกแฟนเพจได้ดูกันเนาะ เผื่อแบบเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่กำลังจะแบบเลือกซื้อเจ้ารุ่นนี้ หรือว่ากำลังแบบว่าอยากแบบแต่งอะไรบ้างในเจ้ารุ่นนี้ที่กำลังจะออกรถเร็วๆนี้เนาะ ก็สอบถามโปรโมชั่นต้องเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ ก็คืออ่าใครที่กำลังอยากออกรถนะคะ ปีใหม่หรือว่ามีโครงการปีหน้าสอบถามมาได้เลยนะคะ แคมเปญของเรานะคะ ออกรถ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ อ่าก็สามารถออกรถเจ้ารุ่นนี้ได้แล้วเนาะ อย่าลืมทัก inbox สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ เดี๋ยวต้อมพามาดูรุ่นไหนอีกจัดเต็มไหมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาสมาชิกแฟนเพจอ่ะแล้วก็สมาชิกช่อง YouTube ผู้หญิงขายรถไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
Stop.